สวัสดีค่ะ โตโน่ลั่นกลางคอนเสิร์ตนครพนมขอโทษที่ทำผิดส่งเสียงให้ณิชาหน่อยได้ไหม โตโน่ลั่นกลางคอนเสิร์ตนครพนมขอโทษที่ทำผิดส่งเสียงให้ณิชาหน่อยได้ไหม เล่านิทานวันว่ายน้ำข้ามโขงจะไม่สำเร็จถ้าไม่มีผู้หญิงสวยๆคนนึงมาร่ำให้ วันที่ 14 เมษายน 2568 ลานพระยาศรีสัตนาคราชริมแม่น้ำโขง จังหวัดนครพนมโตโน่ ภาคิน นักแสดงและนักร้องได้ขึ้นเวทีคอนเสิร์ตในงานมหาสงกรานต์นครพนม โดยโตโน่ได้พูดบนเวทีก่อนร้องเพลงว่า ขอโทษที่ทำให้ผิดหวังนะครับ มีนิทานเรื่องหนึ่งอยากเล่าให้ฟังนานมาแล้ว มีคนบ้าคนหนึ่งอยากจะลองว่ายน้ำข้ามโขง เพราะได้มางานที่ลานพญาศรีสัตตนาคราชตรงนี้แหละ แล้วมีชาวบ้านมาบอกว่า เตียง ICU มันไม่พอ เขาจะทำไม่สำเร็จเลย ถ้าไม่มีผู้หญิงสวยๆคนหนึ่งที่มารำให้เขามารำเป็นกำลังใจให้เขาอยู่ที่ลานนี้ พร้อมกับคุณแม่ คุณพี่คุณน้องอีกหลายคน จนตอนนี้จากเตียง ICU เด็กกลายเป็นศูนย์หัวใจและหลอดเลือด นครพนมครับ ผมรู้ว่าผมทำผิดช่วยส่งเสียงดังๆให้ณิชาหน่อยได้ไหม ขอบคุณข่าวสดค่ะ